โอ้ย กล้วยเล็บมือนางของเรา ดูสิคะทุกคน สุกจนคุเลยค่ะ คาแต่ไปวัดบ่ได้มานาเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คุจนเกือบเบิดเลย สุกคาต้น คุออกเบิดแหละค่ะ พุ้นน่ะ คุออกแบบบ่ทันได้หล่นก็มีเด้ นี่จ้า กล้วยเล็บมือนางนะคะ สุกคาเครือ คาแต่ไปทำบุญที่วัดอยู่ เล็บมือแบบอวบอ้วนมากนะคะ ไม่ใช่เล็บมือแบบผอมแห้งนะคะ ดูนะคะนี่ พุ้นน่ะ อันเพิ่นหล่นก็ได้ โพดอีหลี หอมหอม หอมหอมจ้ะ โอ้ย หอม พุ้นน่ะ มันคุอีกอะพุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาเสียดายแท้ อันนี้สิบ่ได้คุเอาซะก่อน ตั้งตัดเมือบ่น้อบัดนี้ เต็มมืออะยะแล้วค่ะ เต็มมืออะยะแล้ว อันนั้นหยิบออกมาไม่ได้แล้วค่ะ พุ้นน่ะ อันคุกะ อันบ่คุกะเหลืองเต็มต้น กล้วยเล็บมือนางสุกคาเครือแล้วค่ะ เบิดต้น เบิดเครือได้จักหวี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้าหวีค่ะ ทั้งเครือมีห้าหวี เล็บมือนาง พุ้นน่ะ เบิ่งทางนี้ไคแน่เนาะจ้ะ โอ้ย พุ้น งามคักทางนี้ เบิ่งทางนั้น คุเบิดแล้ว <laughs> กล้วยเล็บมือนางเนาะจ้า เล็บมือนาง เล็บมือนางที่เป็นแบบเล็บมือ นิ้วมืออ้วนๆ เล็บอ้วนๆ ใหญ่ๆ เลยค่ะ สุกคาเครือเลยจ้า หอมๆ พุ้น เต็มมือละ อันคุก็ได้ เพิ่นคุ เพิ่นสุกจนคุเลยจ้า เอากล้วยมาฝากจ้า กล้วยกล้วย เรื่องกล้วยกล้วย